น้องครับ ที่พัทลุงนะครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ มาแล้ว
มาเลยนะครับ เช้านี้ครับ ดูหน้าไป
โดนแล้วครับ น้องอันครับผม อินทรีครับ เอ้ย เล่นไป เล่นไป
นี่มันคือโม่ย
เยี่ยมไป เยี่ยม ได้เนาะ ทำได้เนาะ บางน้องบันทึกวิดีโอไว้ ลงยูทูบมาเลย โดนแล้วครับ เช้านี้ครับ ฉลองเบ็ดใหม่ครับ น้องมึงเรียกว่านี่ มาดูครับว่าตัวอะไร ใส่นาเล่เลยถ้าตัวนี้ สูตรไต๋นัสครับ ไม่เคยพลาดครับผม ช่วย ช่วย นั่งเล่น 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 อย่าโอนให้ ช่วยให้มัน ไม่ได้ปลาหัวหน้ามันได้ อย่ายับ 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 เออ เรื่อยๆ จังหวะมัน เล่นไปตามมาผือ ไม่ต้องเก็บ เดี๋ยว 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 เออ พาทางนี้ พาทางนี้ พาทางนี้เลย ติดสายหม้อมา ขึ้นไปเลย พามานี่ พามานี่ พามาบัง บังคับไม้บัง บังคับมา บังคับมา เอา กดเลย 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 ยกว่าตกเลย เออ กดไป บังคับมาบังคับมา ยกมายกมา หนักเลยเลย
ขโมยเลย
ติดใจมั้ย
ตอนหลัง ไปดูได้ไหม
เอา ตัวเองเลยเหรอ ปานครับปาน มัวมาเลย <laughs> ปิดคลิปก่อนครับมัวมาเลยครับยุงมาเลย
นะครับ เช้านี้ทำการเลยครับไต่นี่นัดเอาแล้วนะครับ ทำการแล้ว มาเร็ว เอา นะครับมันจะมืดหน่อยๆนะครับ ย้อนแสง พอมีไซส์ไหมไต่ ไต่บอกว่าพอมีไซส์นะครับ อุ้ย จัดเลยนะครับเช้า กระสุนนัดแรก โอ้ครับ อินซีครับอินซี มาเลยครับ
Wow.
นี่นะครับ มาเลยนะครับเช้านี้ครับดูหน้าไต่ก่อนครับ นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดชัดเจนมาเลยครับ
แล้วครับ อินทรีปตาลุงนะครับ วันนี้ตั้งใจตอกอินทรีตาลุงมาเลยวันนี้ มาเลยครับมาแล้ว อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เ
นี่อยู่ไหนอะปีเตอร์ โอ้อยู่ที่น้องไง
ป็นลูกท่อมเลย ใส่เลยใส่เลย
รู้แล้วเรือ เรือ โอ้ย
เล่ลูก
เดี๋ยว
<laughs> ที่ตาลูกนี่
อินทรีปัตตาลุงครับอินทรีปัตตาลุงโอ้โหโจลีลาโอ้โหโจลีลา
เรื่องครับเรื่อง
โอ้ยย้อยครับย้อยย้อย กดเลยกดตา โอ้ยวิ่ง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  อยู่แล้วครับอยู่แล้ว เอาต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวจัดเราครับเดี๋ยวจัดเรา อันนี้ให้น้องก็เล่นทุ่งครับ อาชีพเขาครับ ใส่ประมาณช่องลูกครับตัวนี้ ใส่สวยครับในยองจกช่วย โอ้ย ใส่งามครับ โอเคโอเคจอด แล้วครับ อินทรีปัตตาลุงนะครับ วันนี้ตั้งใจตอกอินทรีตาลุงนะเลยวันนี้ มาเลยครับมาแล้ว อยู่ไหนครับอยู่ไหน นี่อยู่ไหนอะไปเตอร์ โอ้อยู่ที่น้องไง
เป็นลูกพ่อลูก ใส่ด้วยใส่ด้วย
รู้แล้วเรือ เรือ โอ้ย
เล่ลูก
เดี๋ยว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 
ที่ตาลูกนี่
ที่ปัตตาลุงครับอินทรีปัตตาลุงโอ้โหโจลีลาโอ้โหโจลีลา
เรื่องครับเรื่อง
โอ้ยย้อยครับย้อยย้อย กดเลยกดตา โอ้ยวิ่ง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  อยู่แล้วครับอยู่แล้ว เอาต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวจัดเราครับเดี๋ยวจัดเรา อันนี้ให้น้องก็เล่นทุ่งครับ อาชีพเขาครับ ใส่ประมาณช่องลูกครับตัวนี้ ใส่สวยครับในยองจกช่วย โอ้ย ใส่งามครับ โอเคโอเคจอด